I'm nervous when I'm near you, as if I am falling ill. I'm in.
สวัสดีคร
สวัสดีครัับมา
บแหม่
เจอกันอีกแล้วนะฮะกับรายการ Kodindy TV นั่นเองครับ
ครับอยู่กับพลากุ้งแล้วก็โตโต้นะครับเป็นประจำแบบนี้ทุกอาทิตย์นะครับ2วันพฤหัสกับศุกร์นะจ๊ะ
นะแล้ววันนี้ก็เป็นหนึ่งวันที่สำคัญมากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นวันศุกร์ดิบนะครับก่อนที่จะเข้าสู่งานคอนเสิร์ตของ Kodindy ในวันรุ่งขึ้นนั่นเองครับ
ครับตอนเปียกไม่กลัวกลัวไม่เปียกเพราะเราแข็งแรงนั่นเองพรุ่งนี้แล้วนะครับ20 สิงหาคมครับที่สนามม้านางเลิ้งนะจ๊ะยังไงใครว่างมาเจอกันได้บัตร150 บาทขายหน้างานนะครับผมเที่ยงวันยันเที่ยงคืนเลยทีเดียว
ใช่แล้วนะฮะแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณชั้นบนสุดนะฮะของตัวอัฒจันทร์ของที่สนามม้านางเลิ้งนะครับซึ่งบนนี้เนี่ยก็จะมีเวทีด้วย
บนนี้ไม่มีข้างล่าง
แต่เป็นมุมที่ก็มองลงไปคือข้างล่างเนี่ยเราจะได้เห็นตัวศิลปินเต็มๆนะฮะมุมนี้เราก็จะได้เห็นกระบาลของศิลปินกันนะครับ
ครับผมนะฮะถ้าเกิดข้างล่างแน่นก็ขึ้นมาหลบข้างบน
ครับ
นะครับผมถ้าเกิดข้างล่างโล่งก็ลงไปข้างล่าง
ครับ
นะครับผมถ้าเกิดว่าไม่มีใครมา ก็
ก็อยู่ข้างล่างก็ชวนเพื่อนมาเฮ้ยบ้านะครับก็จะมีหลากหลายมิติเวทีนะครับให้ได้ชมนะฮะหลากหลายแนวเลยเดียวในงานวันพรุ่งนี้นะครับ
ช่างแม่ เป็นร้อยๆวงครับยังไงใครว่างพรุ่งนี้เจอกันได้ที่สนามครับพลากุ้งโตโต้มาแน่นอนนะจ๊ะ
และที่สำคัญห้ามพลาดนะครับมาชมคอนเสิร์ต Kodindy คุณอาจจะได้รับ iPad กลับไปฟรีๆด้วย
ครับจะมีโต๊ะประชาสัมพันธ์ของ
นะฮะ
Kodindy TV อยู่ข้างหน้าทางเข้านะครับไปกดนะฮะเดินเข้าไปหาที่บูธแล้วก็ไปกดไลค์เราจะมีคอมพิวเตอร์ให้ครับกดไลค์ไปที่แฟนเพจของ Kodindy TV ครับ
ครับผม
เขียนชื่อเบอร์โทรศัพท์หย่อนในกล่องนะฮะตอนประมาณ3 ทุ่มครับเราจะมีการจับชื่อโชคดีบนเวทีใหญ่ครับจับขึ้นมาปุ๊บเป็นชื่อของคุณครับรับไปเลยครับ iPad กลับไปเขียนเล่นที่บ้านเลยนะจ๊ะ
โอ้ยสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับทันสมัยด้วยเอ้ยดูสิมาชมคอนเสิร์ตได้ของกลับบ้านต่างหากครับ
อ่ะ เดี๋ยวนี้ครับนอกจากคุณส่งมาเราเปิดให้ MV ที่น้องๆทุกๆคนส่งมาให้เราเปิดให้แล้วนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะมี1ศิลปินครับที่เขาจะเล่นพรุ่งนี้ด้วยนะฮะมาพูดคุยในรายการของเราครับเอาละครับแต่ก่อนที่จะไปพูดคุยกับศิลปินนะครับวงไทยเล่นนะครับตอนนี้มี3 Music ครับที่คุณส่งมาเราเปิดให้รออยู่นะจ๊ะ
หนึ่งเพลงแรกครับนะฮะเป็นเพลงของเจ้าของเพลงก่อนของ Modern Dog ครับ
โอ้
พี่พลายนั่นเองนะฮะกับเพลงของเขาครับเพลงพลายครับ
เพลงต่อมาครับคือเพลงไปเสม็ดนะครับจากศิลปิน Deep OC นั่นเองนะครับ
แน่นะฮะส่วนเพลงสุดท้ายนะครับจะเป็นเพลงของศิลปินที่เดี๋ยวเขาจะมาสัมภาษณ์พูดคุยกันในเบรกหน้านะครับวงไทยเดินเล่นนั่นเองนะฮะกับเพลงฮูลันลาครับ
ไปดูเลยครับ
แสงระยิบระยับ ในทะเลมืดมิดค่ำคืนนี้ ทำให้ฉันเหมือนต้องมนต์สะกด ทะเลเธอซ่อนดวงดาวเอาไว้ เช่นเดียวกับความฝันที่ซ่อนปีก เธออยู่บนฟ้า ในกาลเวลาที่ไม่ปรากฏ แต่ทุกครั้งที่ความคิดถึงมากพอ เธอจะยืนอยู่บนลูกไฟดวงใหญ่ อ้าแขนให้ฉัน เพราะความเมตตาของเธอ ทำให้ความเห็นแก่ตัวของฉันลดน้อยลง เพราะดวงตาเธอ ทำให้ความชั่วและการหลอกตัวเองของฉันหวั่นไหว ละอองน้ำตาของเธอ กลั่นเป็นสายรุ้ง ถ้อยคำของเธอ บอกกล่าวเรื่องราวมากมาย และหากเวลานี้ ความสงบในจิตใจของเธอเพียงพอ ขอเธอจงหลับตา ให้ความเงียบได้สัมผัสถึง อยากจะเก็บดอกไม้ ทั้งโลกโรยให้ เธออยากฟังเธอ ทั้งเป็นในความฝันอยากร้องตะโกนก้อง ว่ารักกัน กลางสะพานข้ามดวง ดาว เรายืนอยู่ในจักรวาลนี้ และอีกหมื่นจักรวาลที่เราสัมผัสถึง แสง ได้วิ่งผ่านดวงดาวต่างๆและฉันเห็นภาพนั้นชัดเจนมากขึ้น เพราะจุมพิตของเธอ เพราะจุมพิตแรกนั่นเอง ที่ทำให้ฉันรู้สึกถึงพลังบางอย่างในตัวฉันเอง ทุกอณูของฉันเต็มไปด้วยความรักและความบริสุทธิ์ซึ่งไม่เคยมีมาก่อน โอ้ ช่างเป็นความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่อะไรเช่นนี้อยากจะเก็บดอกไม้ทั้งโลกโรยให้เธออยากฟังเธอ ทั้งเป็น ในความฝันอยากร้องตะโกนก้อง ว่ารักกัน กลางสะพานข้า ม ดวง ดาว อยากจะเก็บดอกไม้ทั้งโลกโปรยให้เธอ อยากฟังเธอ ทั้งเป็นในความฝันอยากร้องตะโกนก้อง ว่ารักกัน กลางสะพานข้ามดวง ดาว
ร่างเปลือยเปล่าของเรา โอบกอดกันเหนือความเจ็บปวดทั้งมวล เข็มนาฬิกา แทงทะลุกาลเวลา แทงทะลุแรงดึงดูดซึ่งบอกฉัน ฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อเธอเท่านั้น ฉันเกิดมาเพื่อหิมะที่กำลังละลายฉันเกิดมาเพื่อต้นไม้ที่กำลังเติบโต ฉันอยากจะบอกเธอว่า โชคดีเพียงใดที่เราได้พบกัน โชคดีเพียงใด ที่เราได้รู้จักกัน